สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมคุณพระนายจาก Paradise Intertour วันนี้เราอยู่ที่ Saii Lagoon Maldives ครับ วันนี้ผมมีเจ้าหน้าที่นะครับที่จะคอยแนะนำรีสอร์ทว่าที่นี่เป็นยังไงสวยยังไง พี่โจ้ครับ
สวัสดีครับ โจ้ครับผมเป็น Cluster Director of Event Sales ครับที่โปรเจกต์ชื่อ
ครับพี่โจ้ครับ อืม
Crossroad Maldives นะครับ ก็ดูแลในส่วนของเกาะที่ชื่อ
ครับ
Marina นะครับ
อ่าฮะ
มีรีสอร์ทสองที่ก็คือ Saii Lagoon Maldives Curio Collection by Hilton นะครับ
ครับ
แล้วก็มี Hard Rock Hotel Maldives ครับ
อืมซึ่งอยู่ไม่ไกลตรงนี้
ใช่ครับ ก็คืออยู่ติดกันเลย
อ่าฮะ พี่โจ้ได้ข่าวว่าที่นี่คือรีสอร์ทของคนไทย
ใช่ครับก็คือที่
ใช่ไหม
Crossroad เป็นโปรเจกต์ที่ลงทุนโดยบริษัทสิงห์เอสเตทนะครับก็มีทั้งหมด
ครับ อือหืออ่า
เก้า เกาะนะครับที่ท่านลงทุนไว้
ครับผม
ตอนนี้มีทั้งหมด สาม เกาะที่มีโรงแรมแล้วนะครับผมถูกต้องใช่ครับ
ที่เสร็จแล้ว อ่าฮะครับผม
อย่างตัวเกาะแรกเนี่ยก็ชื่อว่า
ครับ
The Marina นะครับที่จะมาพร้อมกับรีสอร์ทชื่อ
ครับ
Saii Lagoon Maldives ครับผม
อือหืออืมครับ
ตัว The Marina เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของพื้นเกาะที่ให้บริการในส่วนของแขกทั่วไปด้วยนะครับก็มีในส่วนของร้านอาหารมีในส่วนของการช้อปปิ้งแล้วมีแบบ
อ่าฮะครับ อ่าฮะ ครับผม
museum แม้กระทั่งมีชิชาบาร์มีคลับ
อือหืออือหือ
แล้วก็มีห้องประชุมแล้วก็ห้องสัมมนาด้วยครับ
ครับ พี่โจ้ครับแขกทั่วไปหมายความว่าลูกค้าที่เวลามาเที่ยวมัลดีฟแล้ว
ใช่
ไปแบบโอ้ยไม่รู้จะไปไหนดีเวลาว่างตั้งนานอะไรเงี้ยก็คือมาเที่ยวที่นี่ได้
ใช่ครับ ก็คือที่
อ่าฮะ
The Marina เนี่ยเปิดให้ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคน
ครับ ครับครับ
local ก็ตาม
อู้ดีจัง
หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่รีสอร์ทอื่นก็ตาม
อืม ครับ ครับ
อ่าจะมีเคสที่ว่าอยู่อ่าไปนอนโรงแรมที่เป็น seaplane แล้วก็ต้องนั่ง seaplane มาที่สนามบินถึงแต่เช้าเลย
อ่าครับผม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ต้องนั่ง flight กลับตอนกลางคืน
ครับ
แทนที่จะไปอยู่ที่สนามบินเราก็สามารถมาใช้บริการที่ The Marina ได้นะครับมามี
ครับ ครับผมครับผม
beach club นะครับ
อือฮึ
มีร้านอาหารมากมายให้เลือก
อือฮึครับ
สามารถช้อปปิ้งพวก souvenir ก็ได้นะครับ พวกอาของที่ระลึกจุกจิก หรือว่าเราจะซื้อของชำร่วยจากอ่าร้าน
อือฮึ
Hard Rock Rock Shop ก็ได้ครับ
ล็อกช็อปอยู่ที่นี่โอ้ซึ่ง
ใช่ครับ ก็คือมันเป็นเกาะที่เราเปิดให้ทุกคนจริง ๆ
ดูดีมากเลยอ่ะ
แล้วก็มีให้บริการ shuttle service นะครับเป็นเอ่อเป็นเฟอร์รี่จากมาเล
อ่าฮะ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็จากสนามบินมาที่เกาะนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
อือฮึ ไม่มีด้วย
ใช่
จริงเหรอคือหมายถึงมาแล้วก็มามาเหอะแล้วก็มาช็อปช็อปแล้วก็กลับ
ใช่แล้วก็มาช้อปปิ้งมาช้อปปิ้งมาเข้า
จริงเหรอ
beach club ไปซื้ออาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับได้ใช่
อู้ดีจังเลยอ่ะ เอาจริงๆนะคือเดี๋ยวสมาชิกมาแล้วเก็บตังค์ไม่ได้นะพี่โจ้
เขาไม่เก็บตังค์แต่ทีนี้มันจะมี
เหรอ
condition ในเรื่องของ minimum spending ครับพี่พาก็คือว่าอ่าทุกคนที่มาเนี่ยจะไม่มีค่าเรือนะครับเพียงแต่ว่าจะมี
เออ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  อ่าครับ ครับ ครับ อ่าครับ
minimum spending ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อท่าน
อ่าฮะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนที่มาที่นี่ก็ได้ใช้จ่ายอยู่แล้ว
เกินอยู่แล้วแหละ <laughs> เกินเกินอยู่แล้ว
ใช่เพราะการกินข้งกินข้าวอ่าซื้อของใน
อ่าฮะ
Rock Shop หรือแม้กระทั่งไปซื้อของ
อ่า
souvenir ตาม shop ต่างๆยังไงก็ถึงอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ โอ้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 
ก็เลยเราก็ถือว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามอบให้กับแขกทุกคนฮะ
เออดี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 เพราะถ้ากินข้าวอยู่มาเลก็ถึงนะยี่สิบเหรียญนะใช่ป่ะเอออยู่นี่ยังได้เดินได้ทำ
<laughs> ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ผัดไทยจานหนึ่งก็น่าจะสิบเอ็ดแล้วอะไรเงี้ย
ถูกถูกน้ำเนื้ออีกโอ้โห
ครับ
น่ามามากๆเลยนะครับ
ใช่ครับที่บอกนี้ก็คือเกาะแรกครับนี่คือ The Marina ซึ่ง
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
Marina เนี่ยจะเชื่อมกับตัวรีสอร์ทที่ชื่อว่า
ครับ
Saii Lagoon Maldives นะครับอันนี้คือเป็นเกาะที่หนึ่ง
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับแล้วเกาะที่ สอง ก็คือ Hard Rock Hotel
ครับ ครับ
ซึ่งทั้งสองเกาะเนี้มันจะเชื่อมถึงกันนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นที่ภาคก็คือว่า
อือฮึอือฮึ ครับ ครับ
มันไม่ใช่เกาะที่เรามาถึงปุ๊บแล้วเราก็อยู่บนเกาะไม่ได้ไปไหนเราก็ได้แค่แบบเดินไปเดินมาอยู่ในเกาะใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับมัลดีฟส์
อือฮึ อ่าใช่ใช่ เออ เออเออ
ที่นี่เปิดเมื่อปีสองพันสิบเก้า
ครับ
นะครับเดือนกันยาใช่ไหมไม่นานใช่ครับ
ก็ไม่นานมานี้เองนะยังใหม่
แล้วมันยังเป็นคอนเซปต์ที่ใหม่มาก
เออใหม่มาแล้ว
แล้วก็ต่อให้เราอยู่ที่ Saii Lagoon เองเนี่ยครับเราก็สามารถไปใช้บริการที่
ครับ ครับ
Hard Rock Hotels ก็ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
และแขกทั้งสองรีสอร์ทก็สามารถมาที่มารีนาได้เช่นกัน
ครับ โอ้ดีจัง
มันเป็นความสะดวกสบายแล้วก็ความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตตอนที่เราอยู่บนเกาะนี้ครับ
ครับ อืม ครับ
จะไม่ใช่เหมือนกับว่าที่เราแบบมาถึงแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอน กินข้าวแล้วก็นอน
ใช่ใช่ คือบางรีสอร์ทอ่ะไม่ใช่บางรีสอร์ทส่วนใหญ่เลยแล้วมากกว่าพี่โจ้คือแบบอยู่แล้วก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> ใช่ มันเป็นคอนเซปต์ของมัลดีฟส์ครับ
ใช่ไหม อ่าอ่าอ่าครับ
จริงๆโดยหลักการแล้วก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
คือมัลดีฟส์เป็นที่ที่เรามาเพื่อจะมาพักผ่อนกัน
อืม ครับครับ
แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องโปรแกรมอะไรมากมายถ้าอยากออกไปดูปลาฉลามดูปลาโลมาแล้วก็ออกไปได้แต่ที่นี่เรามอบเพิ่มเติมละกันเป็นการที่เพิ่มเติม
อือฮึอือฮึอือฮึ ครับ ครับผม อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยน perception ของความเป็นมัลดีฟส์
อือฮึอือฮึ ครับ อ่านะครับเออวันนี้ผมไปดูฉลามมาพี่โจ้
ใช่
ครับ
Shark Trip เนี่ยเนื่องจากที่จุดที่เราอยู่นะครับ Shark Trip อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนั่งโดนี่ไปแค่
ครับ ครับ
สิบห้า นาที
ครับ
เผื่อท่านไหนไม่รู้จักโดนี่คือโดนี่คือเป็นเรือไม้ของทางมัลดีฟส์นั่นแหละครับ
อ่าเป็นเรือใช่ใช่ใช่
ก็ใช้เวลาเดินทาง สิบห้า นาทีก็ไปถึงจุดฉลามและซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องนั่งเรือไปไกลๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ ครับ
สี่สิบห้า นาทีถึงอะไรไม่ต้องขนาดนั้นก็คือพักที่เราแล้วก็นั่งเรือโดนี่ไป
อืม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 
สิบห้านาที
ฉลามมาเยอะมากบอกตรง
แล้วก็เป็นจุดที่มีฉลามใช่ครับผม
บอกตรงว่ามาเยอะแบบโอ้โหลูกค้ากรี๊ดอ่ะเออพี่โจดี
<laughs> และตัวใหญ่ด้วย
ดีตัวใหญ่มากเลยอ่ะพี่โจ
ครับ ฮะ
แล้วพี่โจ คือวันเนี้ยรีสอร์ทมันมีเยอะถูกปะ
ครับ
นู่นนี่นั่นแล้วแต่แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกเอาว่าจุดเด่นของของที่เนี่ยเรามีอะไรที่จะแบบบอกลูกค้าว่า มาคุณ happy เลยอืม
ฮะ จริงเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องขออนุญาตดึงคำว่าแบรนด์ของ Saii ขึ้นมาก่อนนะครับ Saii เป็นแบรนด์ในเครือของโรงแรมภายใต้สิงห์ก็คือ S Hotel and Resort นะครับทรายจะเป็นที่แรกในมัลดีฟส์แล้วก็เป็นที่แรกของ
ครับ ครับ อืม อ่าฮะครับ
Saii ด้วย
ครับ
เราถือเป็น flagship ที่แรก ฉะนั้นการที่มีเจ้าของเป็นของคนเป็นคนไทย
อืม
แล้วก็เป็นแบรนด์คนไทยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เราสามารถไว้ใจในแง่ของ
ครับ ครับ อือฮึ
hospitality การดูแลการบริการอันดับแรกนะครับ
ครับ อือฮึอือฮึ อืม
อย่างที่ สอง ก็คือด้วยความที่ Saii เนี่ยครับอยู่ในโปรเจกต์
ครับ
Crossroad ที่มันมีการเชื่อมกันของ Facility ทั้งหลายแหล่นะครับ
ครับ ครับ อืม
จะว่าไปก็คือว่ามันที่บอกมันไม่เหมือนกันอยู่บนเกาะเฉยๆการที่เรามีร้านอาหารให้เลือกถึง
ครับ
สิบสี่ร้าน
โอ้ใช่ใช่ใช่
มีสระว่ายน้ำให้เลือกถึง สามสระมีสระของ Hard Rock มีสระของ
อ่าฮะ
Saii มี Beach Club มี ดีเจ
อ่า
มี Hard Rock Cafe มี
อ่า
live band ทุกวัน
โอ้โหอ่ะ
คือมันเป็นอะไรที่เราจะแทบจะไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยอะครับเราสามารถมาได้เลยแล้วก็ถ้าเราอยากต้องการความสงบเงียบเราก็ใช้ชีวิตอยู่หน้าหาดของเราก็ได้แต่ถ้าเราอยู่ดิเบื่อเบื่ออยากจะไปเจอผู้คนบ้างได้เดินบ้างได้ปั่นจักรยานบ้างเราก็สามารถออกจากเกาะ
ไม่เบื่อ จริง จริง ครับ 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 อืมฮึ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  อืมฮึ
ไปในส่วนของมารีนาหรือแม้ไปให้ไปใช้บริการที่
ครับ
Hard Rock ก็ได้
อืมฮึ
คือเหมือนกับเราจองหนึ่งรีสอร์ทแต่เราใช้บริการได้ถึง
ครับ
สามเกาะอะไรเงี้ยครับมันเลยมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้
สาม อ๋อสาม
Saii นอกจากแตกต่างในเรื่องของแบรนด์แล้วเขาก็แตกต่างในเรื่องของ
ครับ ครับ
Facility ที่มีความหลากหลายครับพี่ปะ
อืมอืมอืมอันนี้อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าปกติถ้าเป็นรีสอร์ททั่วไป ตกเย็นก็กินข้าวเสร็จเป็นไง ดูฟ้าดูดาว
ใช่แล้วก็กลับไปนอนดู Netflix ในห้องครับ
กลับไปนอน <laughs> อันนี้ยังดียังมีกิจกรรมใด
ใช่ใช่
ๆให้เล่น
ก็คือมันมันมีกิจกรรมตลอดทั้งวันทั้งคืนครับก็ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามก็ยังมีสถานที่ให้บริการที่เรายังสามารถใช้ชีวิตข้างนอกห้องได้
อ่าฮะ ครับ อือฮึอือฮึอือฮึ ครับ ผมมีคำถามพี่โจว่าหลายท่านยังเป็นกังวลก็คือเรื่องของการสื่อสารการใช้ภาษา
อ่า ครับ ครับ
ทีเนี้ยเวลาเราเลือกที่จะพักที่โรงแรมไทย เราก็อยากจะมั่นใจว่า
ครับ ครับ
หนึ่งแหละมีอาหารไทย
ฮะ
สองคือมีเจ้าหน้าที่คนไทย
ครับ
ที่นี่พี่โจอยู่ตลอดไหม
<laughs> ใช่ใช่โจ้ base ที่เกาะครับ
ครับ
คือโจ้อ่าจะดูแลในในส่วนของเซลล์ฉะนั้นโจ้จะ
ครับ
base ที่นี่อยู่แล้วทีนี้ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความช่วยเหลือบ้างซึ่งเราก็จะอ่าช่วยช่วยเหลือในเรื่องของการ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ อ่าฮะ เออ
communicate ให้บ้างหรือมีการจัดสรรทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ก็คือแค่ไปตามที่ผมจัดให้อะไรอย่างนี้นะก็จะง่ายหน่อยหรือกลุ่มลูกค้าที่พูดภาษาอังกฤษได้แต่อ่ะแต่รู้สึกว่าอ่ายังไม่มั่นใจก็ยังสามารถให้ช่วยเหลือได้เหมือนกันนะครับ
อ่า อ่าฮะ ครับ ครับ อืม อ่าโอเค
คือตัว Sai เนี่ยครับจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าอ่า
ครับ
Sai App จะช่วยได้เดี๋ยวเราค่อยตัดนะ
ซึ่งซึ่งซึ่งอยู่ในห้อง
อ่า
ในทีในทีวีใช่ไหม
มันจะมีตัว คิว อาร์ code ตัวหนึ่งที่เป็น
ครับ
chat box ครับที่เราโหลดแอปพลิเคชันนี้มาเราสามารถพิมพ์เข้าไปใน
ครับ ครับ
chat box ได้เป็นภาษาของเราแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนมันจะ translate ไปให้ทีมเองใช่ก็คือเราแค่พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวทีมเราจะเป็นคนดูแล
อืมอืมอืม ภาษาเราภาษาไทยเลย จริงป่ะเนี่ย คือ เหรอสมมติสมมติผมว่าเออ
ใช่
อยากจะน้ำเข้ามาได้เลยครับน้ำเข้ามาได้เลยอ่านะครับ
ขอบคุณ
อันนี้เราสดนะฮะเราสด
What is it?
อืมพี่โจอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
Sunset. What is it? Special ครับ Special bartender ครับ
คือ
ไม่รู้ว่าไม่ไม่อยู่ในเครื่องดื่มครับ
special ไม่รู้อะไร อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ
<laughs> Secret Secret
อืมอร่อยเอ๊ะเมื่อกี้เรา
จะพูดถึงเรื่องแอปครับที่บอกก็คือว่าแอปตัวนี้มันให้เราสามารถพิมพ์โดยที่เราไม่ต้องโทรก็ได้
พูดถึงเรื่องแอป อ่ะผมพิมพ์อย่างนี้พี่โจครับผมอยากสั่งเครื่องดื่มแต่จะพูดว่ายังไงครับ
ก็คือพิมพ์ไปเลย
อย่างนี้พิมพ์อยู่ในแอปนั่นแหละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีคนคอยแปล
ก็คือในนั้นนะครับคือทีมเราจะเป็นคน reply ให้
อืมอืมอืม
ทีนี้เนี่ยนอกจากตัวแอปเนี่ยนอกจากความตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของคนไทยอื่นๆที่อยู่ในเกาะด้วยที่สามารถช่วยเหลือกันได้คือในกรณีที่โจ้ไม่อยู่หรือติดงานอะไรเงี้ยครับก็จะมีคนไทยด้วยคือคนไทยในเกาะก็จะมีอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อ่ะ ครับ ครับ คือมีคนไทยหลายคน ครับ ครับ
ก็จะมีทั้งร้านอาหารสปา
อืมอืม
หรือแม้กระทั่งแบบ ตัวของเซลล์ทีมเซลล์เองนะครับก็มีคนไทยที่ช่วยดูแลอยู่แล้วร้านอาหารไทยที่ชื่อกินข้าวเนี่ยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้
ครับครับครับ อืมอืมอืม ครับ
S Hotel เช่นกัน
ครับ
แล้วก็ในทีมเชฟทั้งหมดเป็นคนไทย
ครับ
แล้วก็ทีม service ก็มีคนไทยเช่นกันฉะนั้นเรื่องรสชาติอาหารไม่ต้องเป็นห่วงเลยก็คือกะเพราคือกะเพราพริกคือพริกเผ็ดคือเผ็ด
อืมฮึ คือจะบอกว่าไม่ใช่ใกล้เคียง
อย่างนั้นเลย แต่มันคือใช่เลย
คือมันคือไทยเลย
ใช่ครับจริงๆส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้น
วัตถุดิบ เราเอามาจากบ้านเราไหม
อ่าจะมีส่วนที่เราทำเองด้วยมีปลูกเองด้วยแล้วก็มีนำเข้าจากประเทศไทยด้วยครับ
ครับ ครับอ่าปลูกเอง อืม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 
อาจจะมีบางตัวที่อ่าไม่สามารถทำได้แล้วก็จะหาตัวที่สามารถ
ครับ
compensate หรือทดแทนกันได้ครับผม
ครับครับ พี่โจที่นี่ห้องพักกลางน้ำ
ครับ
มีกี่ห้องเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่อยากจะพักกลางน้ำ
ครับ ที่ที่ Sai Lagoon จะมีห้องกลางน้ำที่เป็น
ครับ
one bedroom หรือ หนึ่ง ห้องนอนทั้งหมดยี่สิบ
ครับ
ห้องนะครับแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
สอง ห้องนอนอยู่
ครับ
สอง ห้องนะครับ
อืม
ส่วนที่ Hard Rock เนี่ยจะมีห้องกลางน้ำทั้งหมด หกสิบ ห้องแบบหนึ่ง bedroom นะครับแล้วก็แบบ
อ่าฮะ ครับ
สอง ห้องนอนอีก สาม ห้อง
อ่าฮะ
แล้วก็ห้องใหญ่สุดเลยชื่อ Rockstar ครับ
อ่า
ห้องที่มีสระจะเป็นของทาง Hard Rock นะครับก็คือจะเป็นห้อง
ครับ
Platinum Over Water Pool Villa นะครับแล้วก็มี
ครับ อ่าฮะ
Diamond Over Over Water Pool Villa
โอเคเลยนั่นหมายความว่าถ้าอยากถ้าได้ห้องกลางน้ำที่นี่ก็มีห้องกลางน้ำที่มีสระส่วนตัวที่นี่ก็มี
ครับ ใช่ครับ
ก็บอกได้พร้อมที่จะตอบสนองทุกความต้องการ
มีทั้งหมดเลยใช่ คือที่นี่มันจะตอบโจทย์ทุกแบบตอบโจทย์ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องห้องกลางน้ำแต่อยากได้มาสัมผัสบรรยากาศของมัลดีฟส์แล้วก็มีห้องที่อยู่บนตึกด้วยที่เรียกว่า
อืม ครับ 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 ครับ
Sky Room กับ Beach Room
อ่าฮะอืม
ซึ่งห้องตัวนี้เนี่ยก็จะ
ครับ
budget ไปสามารถลงมาได้นิดหน่อยแล้วก็ยังได้บรรยากาศของความเป็นมัลดีฟส์อยู่หรือท่านไหนที่ต้องการเป็นบ้านกลางน้ำเท่านั้นที่นี่ก็มีเหมือนกันใช่ครับ
ครับ อ่า ครับ อ่าฮะ แต่ว่า อ่าเรื่องของที่พักในมัลดีฟส์อะครับพี่โจบางคนที่มีพ่อแม่ลูกสองคน
ฮะ ครับ
บางรีสอร์ทเขาให้นอนไม่เกินสามอ่ะพี่โจแล้วที่นี่อะครับ
ครับ คือจริงๆที่นี่เรา flexible ให้ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่นี่สำหรับเด็กก็คือต่ำกว่า สิบสอง
ครับ
นะครับแล้วก็เรามี sofa bed ในห้องทุกห้องอยู่แล้ว
อือฮึ
ฉะนั้นในเรื่องของการ
ครับ
set up ไม่ใช่ปัญหาแน่นอน
อ่า
ก็เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ extra bed เพิ่มเข้าไปทำให้เสียพื้นที่เราสามารถใช้
ครับ ครับ
sofa bed ที่มีอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
ปกติในหนึ่งห้องที่ Sai Lagoon ก็จะได้เป็นผู้ใหญ่หนึ่งผู้ใหญ่
ครับ
สอง เด็ก หนึ่งแต่ถ้าในกรณีที่มีลูก
ครับ
สอง คนจริงๆเราก็จะดูเป็น
ครับ
case by case ให้ได้ครับ
อ่าโอเคคือขอได้มาเถอะ
ขอได้ขอได้เพราะว่าจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นเด็กๆคงไม่สามารถแยกได้
คือ ขอ <laughs> ใช่ผมก็เลยจะบอกว่า
ใช่
ขอได้หรือเดี๋ยวลองขอดูก่อนเอาให้แน่
ขอได้ขอได้ขอได้ใช่ใช่ครับขอได้
ขอได้ใช่ไหมอ่ะ ก็คือถ้ากรณีที่พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับมีพ่อแม่มีลูกสองคนก็คือหลายรีสอร์ทอาจจะบอกว่าไม่ได้เพราะเต็มที่สามที่นี่ได้นะครับพี่โจยืนยันแล้วว่า
flexible ให้ได้ใช่ครับใช่
ได้อ่านะครับขอให้บอกมาบอกกระซิบทำทีมขายมาเนาะเดี๋ยวเขาจัดการให้
ได้ได้ <laughs> ใช่ครับ แล้วก็ที่นี่ไม่มีไม่ได้มีข้อกำหนดเรื่องเรื่องเรื่องเด็กสำหรับการนอนบ้านกลางน้ำด้วยพี่พักก็คือต่อให้เป็นเด็กอายุเท่าไหร่ก็ตามก็นอนห้องกลางน้ำได้
ครับ ครับ อืมอืมอืม โอ้ดีจังเลยเพราะบางที่เขาห้าม
ใช่ใช่ใช่
เชื่อไหมฮะผมเชื่อว่าหลายท่านทราบว่าบางรีสอร์ทก็คือห้ามเด็กห้ามเด็กต่ำกว่าสิบสองขึ้นขึ้นเกาะด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่นอนห้องกลางน้ำอย่างเดียวนะห้ามต่ำกว่าสองขึ้นเกาะห้ามต่ำกว่าสิบแปดขึ้นเกาะอะไรแบบนี้นะอ่าแต่ที่นี่คือเอาเหอะนอกจากขึ้นเกาะแล้วยังให้ไปนอนห้องกลางน้ำอีกต่างหากอืม
ใช่ครับ <laughs> ใช่ ครับ ให้ฟรีสไตล์ ใช่ครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของรถ
ครับ
buggy ที่ที่นี่มีให้บริการตลอดเวลาก็คือตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนเลย
ครับ โอ้ อันนี้อันนี้จำเป็น อันนี้จำเป็นมาก
คือเข้าใจว่าอย่างบางเกาะเขาจะเป็นเกาะธรรมชาติแล้วก็อยากให้เราได้ชมเชยธรรมชาติเกาะตัว
ครับ ถูก ถูก
buggy ก็อาจจะให้บริการสำหรับกลุ่มบางคนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆแต่ของเราไม่ได้มี
ครับ อ่า ใช่ครับ
restriction ตรงนั้นก็คือทุกห้องสามารถขอ buggy ได้หมดเลยใช่
อืม เรียกเรียกได้เลยอ่า
แล้วก็เรียกง่ายมากๆในไซต์ก็สามารถพิมพ์ไปเลยว่า buggy ไปไหน
ครับ อืม
เขาก็จะรู้แล้วว่าต้องไปรับอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ โอ้ดีมากดีมาก
อย่างของ Hard Rock ก็สามารถใช้ Stay App หรือว่าสามารถโทรเข้าไปเลยก็ได้ครับ
อ่าฮะ
สะดวกสบาย
แล้วรอม รอไม่นานอันนี้
ใช่ครับ
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าที่ผมมาพี่โจ้เลยจัดให้เป็นพิเศษหรือเปล่านะแต่รอไม่นานจริงๆครับ
ก็จริงๆเอ่อเวลารอก็ประมาณ สิบห้า นาทีถึงสามสิบ
อ่ะนะสิบ
นาทีแต่พี่พาไม่ค่อยเจอ
เออ
สิบห้า นาทีเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ครับแต่บางรีสอร์ทพี่โจ้เชื่อไหม หายจ้อย
<laughs> ก็มีบ้างก็มีบ้างอย่างบางทีแบบว่าลูกค้าบางคนรอด้วยความที่ยืนรออะครับพอการยืนรออาจจะมีความแบบเอ้ยมันนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ มันนานไงรู้สึกว่านานอ่าใช่ใช่จะรู้สึกว่านาน
แต่จริงๆก็เพราะถ้ามีในกรณีที่แบบมีการรอนานกว่าปกติก็สามารถ
ครับ บอกมาบอกมาคือบางที
บอกได้เดี๋ยวเราก็จะ remind ให้ได้ครับ
เออบางทีมันก็ผิดพลาดกันได้บ้างอ่ะเนาะเนาะเนาะเออเออเออ
ใช่มันก็มีบ้างเพราะว่าด้วยความที่ที่โจบอกนะเราให้ทุกคน
ครับ ครับ
เราไม่ได้ไม่ได้เลือกให้ฉะนั้นการให้ทุกคนมันก็จะมีช่วงที่แบบคนขอเยอะ
ครับ
demand เยอะ demand น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับช่วง
อ่าฮะอ่าฮะ
rush hour อย่างอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นอาจจะมีบ้าง
อ่าฮะ อ่าโอเคอ่าช่วงช่วง rush hour ก็ต้อง
ช่วง rush hour ก็จะมีบ้างแต่ถ้านอกเหนือจากช่วงเวลาปกติก็ไม่นานครับ
ต้องเข้าใจนิดนึง ครับ
สิบห้าถึงสามสิบ
อ่า
นาที
โอเคเลยพี่โจครับแล้วมามัลดีฟอ่ะ
ครับ
กี่วันถึงจะดีพี่โจ
กี่วันถึงจะดี <laughs> ก็ถ้าถ้าถ้าให้ผมแนะนำส่วนตัวนะผมว่าสามคืนกำลังดีเพราะว่าอย่างน้อยเรามีเวลาเต็มเต็มสักสองวัน
เออ ครับ สามคืนใช่ไหม ครับ
อ่าถ้าสมมุติเรามาสองคืนก็ไม่แย่นะครับสองคืนก็ดีเหมือนกันแต่เราจะมีหนึ่งวันเต็มๆแค่ตรงกลางเพราะว่าเรามาถึงก็ตอนตกบ่ายแล้วเนาะแล้วก็เราบินอีกทีหนึ่งตอนเช้าฉะนั้นก็จะมีอยู่แค่วันตรงกลางฉะนั้นถ้าอยู่ได้สามคืนลางานได้ก็น่าจะดีกว่า
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับครับ ฮะ ใช่ใช่ ครับ จากประสบการณ์ผมผมก็เห็นด้วยกับพี่โจนะครับว่า
<laughs>
คือสองคืนอ่ะ มัน คือมันน้อยมากๆจริงๆครับเพราะว่าเราอย่าไปคิดว่ามาอยู่ก่อนแล้วไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าอย่างที่เนี่ยกิจกรรมเพียบคือถ้าเราทำกิจกรรมอ่ะมันไม่พอจริงๆนะ
น้อยไปครับ ใช่ใช่ครับ
สำหรับสองคืนสำหรับสองคืนจริง
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าให้ plan กิจกรรมจริงๆสามคืนก็ก็ยังเหลือเฟือเลยครับ
ๆโอ้
ใช่เราสามารถเปลี่ยนร้านอาหารได้ทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยครับสนุกครับอยู่สามคืนกำลังดีครับ
จริงๆจริงๆ อืม ครับ ตอนนี้ลูกค้าคนไทยมาเที่ยวมาดิฟเยอะมากๆเลยนะต้องบอกนะคือเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกๆปีเลยนะครับแล้วพวกบริษัทห้างร้านเจ้าของแบรนด์ต่างๆก็ให้ให้ทาง
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
Paradise เนี่ยจัดกรุ๊ปไปมัลดีฟแล้วก็ตอบแทนลูกค้าเป็นรางวัลให้กับลูกค้าอะไรแบบนี้ครับก็จะมีกิจกรรม
ครับ
สองสามร้อยคนแบบนี้แล้วก็มีห้องสัมมนามีอะไรที่นี่มีไหม
ครับ ฮะ มีเช่นกันครับก็อย่างที่
ครับ
Sai Lagoon มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดห้อง
ครับ ครับ
ที่ Hard Rock มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
ครับ
ซึ่งถ้ารวมกันแล้วก็ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ต้นๆนะนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราจำเป็นจะต้องมาพร้อมกันสามร้อยคน
ครับ ครับ
ก็เราสามารถเลือกได้ว่าจะแบ่งเป็นสองรีสอร์ทฝั่งละเจ็ดห้า
อืม อ่าฮะ
เจ็ดห้า
ครับ
ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้องหรือว่าเราจะรวมทั้งหมดไปอยู่รีสอร์ทเดียวก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้อง
ครับ อืม อืม
คือทั้งสองรีสอร์ทมี Facility แล้วก็จำนวนห้องที่มากพอ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของห้องประชุมก็สามารถจัดได้ถึง สามร้อยห้าสิบ คนนะครับเป็น theater
พอเลยใช่ไหมโอ้ดีมาก
ใช่แล้วก็ในห้องประชุมเนี่ยมีจอ แอล อี ดี screen เรียบร้อยมีเครื่องเสียง
ว้าว
มีไมโครโฟน
อ่าฮะ
การ set up ทุกอย่างเป็นเหมือนโรงแรมในเมืองเลย
โอ้โหดีมากเลยอะ
ก็คือการ set up ที่นี่คือพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เรียกว่ามาถึงที่นี่จะทำมาจัดกิจกรรมแล้วก็มอบรางวัลให้ตัวแทนยอดเยี่ยมตัวแทนดีเด่น
ใช่ ได้ครับได้
จัดได้แสงสี
มีได้หมดเลยฮะ มีแล้วครับเรียบร้อย
มีโอ
แล้วก็จริงๆ
้ เยี่ยมเยี่ยม
อย่างนอกจากตัว indoor ที่เป็น event hall ของเราแล้วก็มีเต็นท์สีขาวๆอยู่ริมหาดนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ
ครับ ครับ ครับ
สี่ร้อยคน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ตัวนั้นก็เหมาะกับการจัดกิจกรรมตอนกลางวันที่เราอยากจะทำ
ครับ
outdoor แต่เรากลัวร้อนอย่างน้อยก็มีเต็นท์คอย cover ให้
อืม อืม อ่าโอเค
แล้วก็มี beach club ที่เราเคยทำอีเวนต์
ครับ
พันสองร้อย คนมาแล้ว
ว้าว
ก็มีเวทีเรียบร้อย
โอ้เยอะ
แล้วก็set
เยอะ
up โต๊ะเตียงทุกอย่างบุฟเฟ่บาร์เราก็ทำมาหมดแล้วครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่า
คือด้วยมารีนาเนี่ยเป็นที่บอกว่าเป็นเป็นเกาะสำหรับ
ครับ
คนอื่นๆด้วยสำหรับคน local ด้วยฉะนั้นเราก็จะรับอีเวนท์
ครับ อืม
ที่มาจาก local ด้วยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือ corporate ที่มาลดีฟส์ก็ตาม
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืม ครับ
เขาก็มาจัดที่นี่ครับคือต้องใช้คำว่างานที่เป็น
อืม
international ส่วนใหญ่ก็จะมาลงที่นี่
ครับ ครับโอ้โหดีมากห้องพักของที่ทราย
ฮะ ครับ
มีกี่แบบ
ขอเราขออนุญาตแบ่งเป็นสาม category ง่ายๆก่อนนะครับคืออันแรกคือห้องบนตึก
อ่าครับ ครับ ครับ
นะครับ อันที่ สอง คือห้องบนหาด
ครับ
แล้วก็ใน สาม คือห้องบนน้ำง่ายๆสำหรับคนเผื่อยังไม่เคยไม่เคยมา
โอเค โอเค อ่าครับ
การห้องบนตึกที่นี่จะมี สอง ชั้นนะครับเราเรียกว่า
ครับ
Sky Room ที่อยู่ชั้นสอง
อือฮึ
แล้วก็ Beach Room ที่อยู่ชั้นล่าง
อือฮึครับ
Sky Room ข้อดีของมันก็คือจะมี balcony เป็นระเบียงยื่นออกไปค่อนข้างจะ
อ่าฮะ
private และส่วนตัว
อ่าโอเคครับผม
ก็ตัว Beach Room เนี่ยก็คือจะเป็นห้องเหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะสามารถเดินไปที่หาดได้เลยใช่ครับแต่ห้องอยู่
ครับ เดินหาดได้เลยโอเค
Sky Room ก็ตามเราสามารถเดินลงบันไดมาแล้วก็เลี้ยวขวาก็
อ่าฮะ เอาก็ถึงหาดใช่ครับผมใช่
เข้าหาดได้เหมือนกัน อันนี้เป็นห้อง type แรกที่อยู่บนตึกนะฮะแล้วก็แบบที่
ครับ
สอง ก็คือห้องที่อยู่บนหาด ห้องอยู่บนหาดเราจะเรียกว่าวิลล่านะครับ
อือฮึอือฮึ
ก็จะมี beach villa ที่มีสระน้ำและไม่มีสระน้ำนะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องกลางน้ำก็คือเป็น
อืมครับ ครับ
over water villa นั่นเอง
ซึ่งห้องกลางน้ำขนาดห้องเท่ากันทุกหลัง
ห้องเท่ากันใช่ครับ
ทุกหลังใช่ไหมครับที่นี่มีห้อง
ทุกหลังใช่ครับ
two bedroom ด้วย
มีจะมีแบบ one bedroom กับ two bedroom one bedroom ก็คือจะเท่ากันทั้งหมดครับจะมีทั้งหมด
อ่า ครับ
ยี่สิบหลัง
ครับ
แล้วก็ two bedroom จะมี สอง หลัง
อ่าโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ่อห้องพักสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอ่าภายในมินิบาร์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมครับพี่โจ
ครับ มินิบาร์ที่นี่เราจะมีค่าใช้จ่ายครับผมจริงๆเหตุผลหลักๆ
ครับ
ก็คือด้วยความที่เรามีร้านอาหารมีบาร์ให้เลือกเยอะแยะมากมาย
อืม อืม อืมอืมอืม
เราก็เลยอยากให้ลูกค้าของเราได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกด้วยมากกว่าที่จะอยู่แต่ในห้องใช่ไหมฮะแล้วก็จริงๆตัวเครื่องดื่มที่อยู่ใน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อยู่แต่ในห้องใช่ไหม
all inclusive เนี่ยมันเสิร์ฟตั้งแต่แม้กระทั่งเรากินอาหารเช้าก็มี
ครับ ครับ
sparkling wine วางให้แล้วเราสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างวันนี้เราดื่มที่ pool bar
ครับอันนี้ pool bar ด้านหลังก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับเขาจัดอยู่ครับ
อ่าอันนี้อย่างเงี้ยครับ ก็เป็น pool bar ก็เปิดตั้ง สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ครับ
สมมุติเราไปกินอาหารเช้ากลางวันเย็นแต่ไอระหว่างมื้อเนี่ย
ครับ
เรายังอยากดื่มต่อ เราก็ไปหาร้านที่ยังเปิดได้
อืม
ก็จะมีทั้ง
อ่าฮะ
pool bar ที่นี่
ครับ
มี beach club มี Hard Rock Cafe แล้วก็
ครับ
pool bar ที่ Hard Rock
อื ม
คือเรามี option ให้เลือกเยอะมาก
Hard Rock Cafe ปิดกี่โมงครับพี่
ครับ
โจ
Hard Rock Cafe ปิดเที่ยงคืนครับ
โอ้อยู่ได้ถึงดึกเลยตื่นสาย
ใช่ แล้วก็มี live band ทุกวันยกเว้นวันพุธที่เป็นคาราโอเกะ
อ่าฮะ อ่าอ๋อโอ้ตื่นส
คาราโอเกะ night ก็สนุกมากครับ
เออแต่บอกว่าอาหารเช้าที่นี่ปิดสิบโมงครึ่งป่ะ
สิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งที่ทรายแล้วก็สิบเอ็ดโมงที่
อ้าวโหอยู่ได้
Hard Rock ครับ
<laughs> โอ้โหคือเผื่อคนนอนดึกโดยเฉพาะตื่นสายนะ
ยาวๆ ใช่ ใช่ครับ
โอเคเลย
เขาเป็นที่อื่นผมเข้าใจว่าน่าจะมีปิดแบบเก้าโมงเก้าโมงครึ่งป่ะผมไม่แน่ใจ ร้านอาหารเช้าอะครับ
อ่าใช่ครับอาหารเช้าก็จะปิดสิบโมง
อืม อ่า
อ่าเต็มที่ละสิบโมงครับ
ครับ ถ้าอย่าง Hard Rock ก็เปิดนู่นเลยถึงสิบเอ็ดโมง
ก็ โอ้ดีจัง
ที่นี่เราไม่ได้เป็นไม่ได้บังคับว่าต้องเป็น all inclusive เราสามารถเลือกเฉพาะที่รวมอาหารเช้าได้แล้วเราก็ไปเลือกร้านอาหารใน
ครับ ครับ ครับ
สิบสี่ร้านเนี้ยเราอยากกินร้านไหนก็ไปสั่ง
อืมอืมอืม
à la carte เอา
ผม ผม get แล้วสำหรับท่านที่ budget ไม่เยอะ แต่อยากสัมผัสบรรยากาศที่เป็นมัลดีฟสวยๆ
อ่า ครับ
แบบที่นี่นะครับ ก็คือเราสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจ
ห้องรวมอาหารเช้าอย่าง เดียว
half board
ถ้า half board ก็รวมมื้อเย็น
นะ
ครับ
คือคือ half board คือเพราะเราตื่นมาสายอยู่แล้วใช่ไหมพี่โจเราก็กินข้าวกว่าจะเสร็จก็เที่ยงสิบเอ็ดโมงแล้วใช่ป่ะ
ครับ กินข้าวเช้า ใช่ ใช่
อืมก็ไปกินทีก็เย็น
ใช่อย่างนั้นก็ได้ครับ
เออก็โอ้ประหยัดประหยัดได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่ง option
เออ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 ลองดูนะครับ
อีกหนึ่ง option ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบทานเยอะ
ครับครับ
จริงๆแล้วก็ half board ก็เป็นอีก option หนึ่งหรือถ้าเป็นคนที่ต้องการแบบอ่าทานแบบหลากหลาย
เออเนาะเนาะ ครับ
เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว
ครับ
all inclusive เป็น option ที่ดีที่สุดที่ส่วนใหญ่โรงแรมในมาลดีฟส์ก็เป็นกัน
อ่าฮะอ่าฮะ ถูกถูกคือผมผมก็แนะนำให้เป็น all in แหละมันก็จะสะดวกลูกค้าด้วยไม่ต้องไม่ต้องแบบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะดื่มอันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ เท่าไหร่ <laughs> ใช่ครับ ก็คือ all inclusive ก็คือจะรวมเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์แล้ว
อืมอืม
แล้วก็ ดื่มได้เลยสั่งได้เลยตามสบายกินข้าวเสร็จก็อยากจะไปสระว่ายน้ำก็ไปสั่งเครื่องดื่มที่สระว่ายน้ำต่อก็ได้
เออโอเค ดีมากเลยอ่ะ โหผมยังไม่ได้ว่ายน้ำที่นี่เลยเนี่ย
<laughs>
อ่าโอเค
และอย่างจริงๆสิ่งหนึ่งที่มาลดีฟส์ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นก็น่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
sunset นะถ้าถามผม
ครับ
เพราะว่า sunset ที่นี่ฟ้ามันจะเป็นสีแบบชมพูชมพูส้มๆ <laughs> ใช่ครับ
อือหือ อย่างตอนนี้เรากำลังนั่งดูตอนเย็นนะครับเนี่ยแล้วก็ดู sunset ไปแล้วอาศัยแสงอาทิตย์มาส่องหน้าพวกเราพี่โจ้ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่โจ้
ยินดีมากครับ
มากๆเลยนะครับแล้วก็
ขอบคุณมากครับ
มีโอกาสก็คือแน่นอนว่าอยากจะสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเมื่อมองหารีสอร์ทที่มัลดีฟนะฮะอยากให้
<laughs>
Saii Lagoon กับ Hard Rock เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวและบอกได้เลยว่าราคาถ้าเทียบ Facility ทั้งหมด ไม่แพงเลย
ใช่
หมายความว่าเออถ้าเราเทียบเฉพาะราคาโอเคแหละมีรีสอร์ทที่ถูกกว่านี้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอาหาร
ใช่
คือผมว่านะเรื่องของอาหารเนี่ย มันดูกันง่ายจริงอาหารเช้าขนมปังนิ่มแบบโอ้โหหอมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคามันแตกต่างได้นะครับดังนั้นถ้าเรา
ครับ คุณภาพสำคัญ
ถูกถ้าเราต้องการคุณภาพนะครับจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงแต่ภาพรวมไม่แพงเลยจริงๆครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่โจ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ลาครับ
มากๆเลยครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ สนใจรีสอร์ทดีๆรีสอร์ทใหม่ๆที่มัลดีฟอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ที่โลโก้ตรงกลางนี่เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมัลดีฟสำหรับผมวันนี้ขอบพระคุณครับคุณพนายจาก Paradise Intertour แล้วพบกันกับรีสอร์ทใหม่ๆครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ